วันนี้มาไหว้พระนะครับ ที่วัดโบสถ์บนครับ นนทบุรีครับ ไปไหว้ข้างในโบสถ์นะครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับก่อนเข้าไปครับ มาในโบสถ์ครับ จะเป็นที่ หลวงพ่อสดนะครับ บูชาดอกไม้ นะครับ เดินเข้าไปข้างในนะครับ โบสถ์บนครับ ที่ หลวงพ่อสดครับ เคยมา อยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ เป็นในโบสถ์นะครับกราบไหว้ครับ ที่วัดโบสถ์บนแห่งนี้นะครับ นนทบุรีครับ สาธุสาธุสาธุ มีรูปของหลวง พ่อสดอยู่ในข้างในนะครับ ครับ สวยงามมากเลยครับ สาธุสาธุสาธุที่วัดโบสถ์บนแห่งนี้นะครับ ว่างๆก็มาทำบุญได้นะครับ สาธุสาธุสาธุ